ไป
ให้ของขวัญโชว์นะคะ
เอาเลยเลยครับเลยครับ
อ๋อให้น้องนอนเลยเหรอ
เหยียบตัวนี้เลยครับ
ตรงนี้เหรอ
จับหู
มาจับกระเป๋า
ขึ้นเลยครับ
ด้วยครับ
หนึ่งสองสาม
เทคตัวเลย
มาตั้งแต่ปิดไงตอนนั้นจำได้ไหม
ครับ
ที่มากับ
<laughs>
จักรยานมา
โอ้โห
เมื่อวานเพื่อนมาละเรามาอีกรอบ
ครับผมชอบชอบ
ชอบชอบ
ดูนะ
เพื่อนอะชอบ
อุ้ยช้างฉี่
แต่เราอยู่
โอ้โห
ดูช้างฉี่
โหดว่ะ
โอ้โหโหดร้าย
ตกเลย
แสนดีแหมของขวัญมันคล่องอะ ของขวัญ
จ่ายตังค์รอตรงนี้ก็ได้นะ
มันไม่ต้องถอยไม่ได้แล้วมึงอะ
เสียวอ่ะ
นั่งแย่งยังเสียวเลย
ไม่เอาจริงเหรอวะมึง
เอาจริง ดูของขวัญดิเออ
ชื่อหมดยีไหม
มาแม่
กลัวแล้วลูก
ยีแม่แม่เอาถ่ายคลิปให้อยู่
เราจะขึ้นขาหรือว่า
นั่งแย่งยังเสียวเลยอ่ะนี่นั่งโอ้โห
นอนลง
สดๆเลย
ใช่ใช่กูโหที่
ต้องขี่ลงน้ำตกหรือเปล่าฮะ
ไม่มีขี่อย่างเดียววันนี้
อ๋อขี่ใกล้ๆนี่เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เราไม่เล่นน้ำถ้าน้ำตกคือเล่นน้
ถ่ายรูปมันดิ
ำถ่ายดิ เฮียถ่ายรูปให้หน่อยเอาถ่ายวิดีโอ
ไปเลย
เก่ง ฮึบ
ขึ้นไม่ได้
จับหัวครับ โอเคเดี๋ยวใครจะลุกเดี๋ยวจับ ลุก โอเคครับเดี๋ยวเอาหัวเข้า
แหมแม่มึง แม่มึงช่างกล้า เดี๋ยวดูแม่มึงขึ้นช้างก่อน เก่งเออแค่นั้นแหละ มันเสียวแค่นี้แหละจริง
ไม่ต้องห่วงยีจับเชือกไว้นั่นแหละ
เออ
พี่ว่ะ
แต่ว่าก็
โอเคครับ
เดี๋ยวมาฝากเป็นควานให้หมด ในหัวได้ไหมคะ รับไหมคะ
โอเค
เอาไปวะ
ไปยี่หวา
แต่ว่าที่จริง
ลายต่อไป
เดี๋ยวมาด้วยน้ำหมูเลย
มีบ้างนะมีเซลล์แบบ
พี่เหรอ
ครับพี่ก่อนครับ
เพราะว่ากูตัวเตี้ย
มึงก่อน เตี้ยกว่าลูกอีกมึง
เตี้ย
เตี้ยกว่าลูก
พี่ชื่อ
แต่ว่า
พันษา
ตัววะ
เคกว่าลงครับ
กูเริ่มขาสั่นละ
ไม่ต้องครับ
นอนก่อนได้ไหมนอนได้ไหม
เดี๋ยวโมโม่นี่เจ๊
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว จะถ่ายคลิป โอ้ย ช่างนิ่มนวลเหลือเกิน
ฮะ อย่ามาข้างในอีกเหรอ อ๋อโอเค
เดี๋ยวมันบัง
ทับทอง
ไปด้านนู้นเลย
ทอง
บอลเดือยกันบอล
ทอง
ฟักทองเหรอ
อันนี้ทับทองครับผม
อ๋อ ทับทอง
ทับทอง
อ๋อ ทับทอง
ครับ สนุกไหมครับ
ตายหาละ
เอาเว้ย ตอนนี้เหลือแต่ตัวยักษ์ๆละ
ชิบหายละ
เหลือแต่ตัวใหญ่ๆ
สวยมึง
เอ้า ตาใคร ยี่หวา ผู้คัดเลือกคนต่อไป
ว่าตายเนี่ยเตะกันเล่นเลย มวย
นี่เดี๋ยวพี่เอามาให้หรอก
ตัวนี้ไม่มีเชือก
เฮ้ย เชือกไปไหน
ตัวนี้ครับที่ไม่มีเชือกนะครับ
ตัวนี้เหรอ
ครับ
เฮ้ย เฮ้ยน้อง พี่เขาเพิ่งผ่าตัดคอมา ขอเชือกเถอะ จริง
เดี๋ยวขึ้นขาครับ
ตกมาละงามไส้เลยเฮีย
กอดมัน
เทคตัวเลยลูก สปริงข้อเท้าอย่างดีเลยลูก
เอามือจับ
คนไหนครับตัวนี้ขึ้นเลยครับ
ยกครับยก
ขึ้นไหนพี่ขึ้นเหรอ
ศูนย์ยก
ขึ้นฝั่งนี้เลย
ไม่เสียวครับไม่เป็นไรสู้สู้
อ้อตัวไหนอะ
ไม่รู้เดี๋ยว
ตัวนี้มาแล้ว
เฮียต้องเอาเชือก
นี่มาแล้ว
ฮึบเอ้ยเก่งยี่หวาเก่งลูก
โอเคครับเป็นนี่นะครับ
โค้งหัวลงครับ
เฮ้ยแป๊บเดี๋ยวไม่ถ่ายพ่อมัน
หัวเข่าเอาไว้บนหูครับ
ล็อก
เข้ามาเลยครับเข้ามานี่หน่อยขยายมา
เราไว้เหรอ
ไม่
ไม่หรอกพี่มันล็อกเราไว้เหรอ
ครับมันล็อกไว้อะกลัวอนาคตตกรถอ่ะ
เฮ้ยน้อง ขอเชือกหน่อยได้ไหมนี่
ใช่
คอหักมาแล้วนะ
ตัวเชือกอะ
เออเชือกเถอะไม่คุ้มไม่คุ้ม พี่ขี้เกียจดูแลไม่ใช่อะไรหรอก นี่นอนโรงพยาบาลพังงามันกี่เดือนแล้วมึงกูขี้เกียจป้อนข้าวป้อนน้ำ
เอ้า
อันนี้แสนดีคนเดิม โอ้ยเอนดูโรมาแล้วเหรอเฮ้ย
ฮะ
ยี่หวาสบายสบายลูก ยี่หวามือจับเชือกก็ได้ลูกข้างหลังอะมือนึง
ขึ้น
เดี๋ยวกัน
นี่เล่นขึ้นเลย
ถ่ายเด็กๆยาว
ย่อไปไหนละ
นี่ กูยังไม่ได้ขึ้นเลยกูถ่ายคลิปให้มึงเนี่ย ยาวอย่าไปลง YouTube ให้
แม่หนูจะได้ติดกับพี่ยาหยีเพราะว่าสองตัวนี้มันติดกัน
เสียวๆอยู่นะ
เออ
แอดกูแอด
เสียวแค่นี้ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายไอ้ขวัญดูเก่งไงไอ้ขวัญ
นี่พ่อเลี้ยงดูดีสุด
ยี่หว่า เออพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
โอ้น่ากลัว
อันนี้เจ้าของนะคะ เจ้าของโขงช้างโขงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเขาแล้วเขามีอะไรเก้ชุดที่บ้าง
มันเบียดกันแล้วมันตก
แล้ว
แล้วก็รอเสีย
ของพี่อ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมให้น้องอีกคนไปเอาเชือกให้
เออไม่เป็นไร เออเออ
เดี๋ยวไปด้วยกันเลยเนาะรอพร้อมกันก็ได้นั่งอยู่บนนี้รอก่อน
สวยเลยอ่ะ
จะไปก่อนป่ะ
ทำไมไม่ให้กูขึ้นทีหลังวะเนี่ย
มือเป๊ปเงียบเลยอ่ะ เป๊ปแม่งไม่มีเสียง
ยังแป๊บยังไม่ถึงจุด มันจะมีทางขึ้นทางลงอีก
เดี๋ยวมันต้องลง เอนดูโร
ซีดแล้วเนี่ย
สิ
พี่หวายว่าแต่เล่นโทรศัพท์
ถ่ายรูปไม่ถือแกถือแกนะ
ก็รุนนะนี่
ถือไว้ให้พี่ก่อนอัดไปยาวละเออถ่ายไปเถอะ
มันจะเบียดเราตกหรือเปล่า
ขึ้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ไก่เงี้ย
แบบนี้เหรอเฮ้ยสวัสดีอะป้าเร็วๆสิ เอาป้าเอาเนาะ สูงสูงสูงไม่ไหว